เรียกได้ว่าอนิเมะแนวสยองขวัญนั้นอยู่คู่กับวงการการ์ตูนอนิเมะมาอย่างยาวนาน ซึ่งปกติแล้วแต่ละเรื่องส่วนใหญ่นั้นก็จะถูกจัดเรทให้เป็นอนิเมะการ์ตูนที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กเล็ก ทำให้อนิเมะแนวสยองขวัญนั้นจะสามารถใส่ลูกเล่นและรายละเอียดในอนิเมะได้อย่างไม่ต้องกักเท่าไหร่ ตั้งแต่เรื่องการใช้คำพูดหยาบคาย ความสยองเลือดสาด และเนื้อหาที่ดูรุนแรงทางคำพูดและการกระทำของตัวละครต่างๆ เหล่านี้ ก็ส่งผลให้ตัวละครอนิเมะสยองขวัญนั้นค่อยๆมีฐานคนดูเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยหากจะให้เท้าความไปยังอนิเมะเรื่องแรกๆที่ถูกทำมานั้นก็คือฮาคาบะคิทาโร่หรืออสูรน้อยคิทาโร่ที่เคยออกมาให้รับชมในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ หรือจะเป็นอย่าง Devilman ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่มีความเป็นอนิเมะแอคชั่นที่มีกลิ่นอายของความสยองขวัญอยู่ก็ดี มาในวันนี้พวกเราทีมงานชาวแท็กจึงอยากมาแนะนำอนิเมะแนวสยองขวัญให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ซึ่งอาจจะต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าบางเรื่องนั้นอาจจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงทั้งในการฆาตกรรมและคำพูดฉะนั้นบางเรื่องอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่จิตอ่อนหรือเด็กๆสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนจะไปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เรื่องแรกมิเอรุโกะจัง หรือในชื่อไทยอย่างใครว่าหนูเห็นผี เป็นอนิเมะแนวสยองขวัญคอมเมดี้ ผลงานโดยอาจารย์โทโมกิอิซุมิ เวอร์ชันอนิเมะนั้นผลิตโดยสตูดิโอ Passion เริ่มฉายครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเรื่องราวจะพูดถึงมิโกะ เด็กสาวมัธยมปลายที่สามารถมองเห็นผีและวิญญาณได้แต่เธอต้องทำเป็นมองไม่เห็นและไม่สนใจพวกมัน ซึ่งสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้สนุกก็คือ เวลาผีออกมาแต่ละตัว พวกมันก็จะชอบมาลองของ เพราะพวกมันรู้สึกได้ว่ามิโกะจังนั้นเหมือนจะมองเห็นพวกมัน พวกมันจึงพยายามทำทุกวิถีทางให้มิโกะจังหลุดว่ามองเห็นพวกมันสักที แถมผีแต่ละตัวในเรื่องก็ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ความหลอนแต่ละตัวนี่ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน โดยในปัจจุบันเวอร์ชันมังงะมีทั้งหมดถึงเล่มที่แปด ส่วนอนิเมะมีทั้งหมดหนึ่งซีซั่น เรื่องที่สอง Another ผลงานดัดแปลงจากนิยายโดยอาจารย์ยูคิโตะ อายาสึจิ และดัดแปลงเป็นฉบับมังงะโดยอาจารย์ฮิโรคิโยฮาระ ส่วนในเวอร์ชันอนิเมะนั้นผลิตโดยสตูดิโอ พี เอ Work ซึ่งฉายไปแล้วทั้งหมดหนึ่งซีซั่นเมื่อปี สองพันสิบสอง โดยเนื้อเรื่องจะพูดถึงนักเรียนในห้อง สามทับสาม ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองโยมิยาม่า ที่จะพบกับเรื่องราวแปลกประหลาดที่ทุกปีในห้องเรียนจะพบกับปัญหานักเรียนเกิน ทำให้ทุกคนในห้องต้องทำเหมือนใครสักคนหนึ่งไม่มีตัวตน เพื่อที่จะทำให้จำนวนในห้องนักเรียนไม่เกินหากไม่ทำอย่างนั้นจะเกิดเหตุการณ์ตายปริศนา เพื่อทำให้จำนวนคนไม่เกินนั่นเอง ข้อแนะนำสำหรับเรื่อง Another นั้นคือมันเป็นอนิเมะเรท สิบเจ็ด บวก ที่จะมีเนื้อหาและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง ทั้งเลือดและชิ้นส่วนมนุษย์จะเป็นสิ่งปกติของอนิเมะเรื่องนี้ทันที ฉะนั้นก่อนจะดูก็ทำใจกันสักหน่อยนะครับ เรื่องที่สาม จุนจิ อิโต้คอลเลกชัน หรือคอลเลกชันสยอง โดยปล่อยออกมาให้รับชมเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยจะมีทั้งหมด สิบสอง ตอน แบ่งออกเป็น ยี่สิบ เรื่องสั้น ผลงานโดยอาจารย์จุนจิ อิโต้ นักวาดการ์ตูนสยองขวัญในตำนาน โดยลายเส้นอันเป็นเอกลักษณ์และเนื้อเรื่องที่เต็มไปด้วยความหลอนน่ากลัวและสั่นประสาท โดยในอนิเมะซีรีส์คอลเลกชันสยองนี้จะเป็นการรวมเอาผลงานเรื่องสั้นของอาจารย์ที่เคยได้ฝากไว้ในฉบับมังงะคลังสยองที่จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด เล่ม มาให้ได้รับชมความหลอนกันแบบภาพเคลื่อนไหว โดยส่วนตัวแล้วทางทีมงานคิดว่าเวอร์ชันอนิเมะอาจจะถ่ายทอดความหลอนผ่านเรื่องลายเส้นได้ไม่สยองเท่ากับอ่านในมังงะ แต่ก็บอกได้เลยนะครับว่าในด้านงานเนื้อเรื่องยังคงความหลอนไว้ได้อย่างครบถ้วน เรื่องที่สี่ ยามิชิไบหรือเรื่องเล่าผีญี่ปุ่น ผลงานโดยสตูดิโอ ไอ แอล ซี เอ ปัจจุบันมีทั้งหมด สิบเอ็ด ซีซั่น จำนวนซีซั่นละ สิบสาม ตอน โดยในซีซั่นแรกนั้นจะเขียนบทโดยคุณฮิโรมุ คุมาโมโตะ เรื่องราวของยามิชิไบนั้นจะเป็นการเล่าเรื่องสั้นที่เกี่ยวข้องกับตำนานภูตผีญี่ปุ่น หรือเรื่องลึกลับตำนานเมืองต่างๆ โดยจะแบ่งออกเป็นตอนสั้นละไม่กี่นาที ซึ่งตัวซีรีส์นั้นจะเลียนแบบวิธีการเล่าเรื่องของคามิชิไบหรือละครหุ่นเชิดกระดาษ ซึ่งเป็นวิธีการเล่าเรื่องแบบโบราณของญี่ปุ่น ทำให้แอนิเมชันเรื่องนี้มีความลึกลับ และประหลาดกับวิธีการนำเสนอที่ไม่ค่อยได้เห็นในอนิเมะทั่วไป โดยเราจะได้เห็นการเล่าเรื่องภาพประกอบที่ขยับเป็นบางส่วน ทำให้มีความน่ากลัวแบบแปลกประหลาด สำหรับแฟนๆที่ชอบเรื่องราวสยองขวัญและตำนานเก่าแก่ของญี่ปุ่น เรียกได้ว่าเรื่องนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ แถมเป็นเรื่องสั้นทำให้ประหยัดเวลาอีกด้วย เรื่องที่ห้า Ghost Hound หรือชื่อไทยคือสามกล้าล่าวิญญาณ อนิเมะซีรีส์ที่ถูกสร้างโดย Production ไอ จี และ Masamune Shirow ซึ่งเป็นทีมผู้สร้างซีรีส์ชื่อดังอย่าง Ghost in the Shell โดยปล่อยออกมาให้รับชมไปแล้วเมื่อปี สองพันเจ็ด โดยเรื่องราวจะเล่าถึงเมืองเล็กๆ ซุยเทน ที่อยู่บนเกาะอันห่างไกลแห่งหนึ่ง ซึ่งที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่โลกแห่งความเป็นจริงและโลกแห่งวิญญาณมาบรรจบกัน ซึ่งอนิเมะจะเป็นการเล่าเรื่องลึกลับที่มีเรื่องราวของวิถีชีวิตของผู้คนโดยจะเล่าผ่านมุมเด็กหนุ่มสามคนที่ออกค้นหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ เรื่องที่หก จิโกคุโชโจ เฮลเกิล หรือที่รู้จักกันดีในชื่อสัญญามรณะธิดาอเวจี อีกหนึ่งอนิเมะแนวลึกลับสยองขวัญที่แต่งโดยฮิโรชิวาตานาเบะและสร้างโดยสตูดิโอดีน ตอนนี้มีจำนวนทั้งหมด สี่ ซีซั่น โดยออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้า และซีซั่นล่าสุดในปี สองพันสิบเจ็ด โดยเรื่องราวจะพูดถึงตำนานเมืองที่มีการเล่ากันปากต่อปากว่าหากใครได้เข้าไปในเว็บไซต์ศาลถึงอเวจีตอนเที่ยงคืนตรง ให้เราพิมพ์ชื่อคนที่เราต้องการจะแก้แค้นหรือเกลียดชังลงไป จะทำให้เจ้าของชื่อนั้นตกนรกได้ ซึ่งเรื่องจะดำเนินผ่านเด็กสาวคนหนึ่งที่เป็นธิดาอเวจีอย่างเอ็นมาไอ ที่จะคอยทำสัญญากับผู้คนที่ต้องการจะแก้แค้นหรือสาปแช่งคนที่ตนเองเกลียดนั่นเอง และหากทำสัญญาสมบูรณ์เมื่อไหร่ บุคคลที่เป็นเป้าหมายก็จะต้องตกนรก แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือเมื่อคนที่ทำสัญญานั้นได้ตายลง ตัวเองก็จะต้องตกนรกไปด้วย แต่จะเป็นสิ่งที่เลวร้ายกว่าตกนรกมาก เพราะจะต้องกลายเป็นวิญญาณล่อนเร่ เจ็บปวดและทุกข์ทรมานไปตลอดกาล เรื่องที่เจ็ด เอ็กซ์ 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 Holic อนิเมะซีรีส์จากกลุ่มนักวาดการ์ตูนญี่ปุ่นแคมป์ ผลิตอนิเมะโดย Production ไอ จี ออกฉายไปเมื่อปี สองพันห้า มีจำนวนตอนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ตอน โดยเรื่องราวจะพูดถึงวาตานุกิคิมิฮิโร่ เด็กหนุ่มผู้มีสายเลือดอันเข้มข้นของผู้ทรงวิญญาณ ทำให้เขาสามารถมองเห็นสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติได้ ในวันหนึ่งตัวเขาได้บังเอิญไปพบกับร้านสมความปรารถนา และได้พบเข้ากับอิจิฮาระยูโกะผู้เป็นเจ้าของร้านแห่งนี้ และเธอได้ยื่นข้อเสนอให้เขามาทำงานพิเศษที่ร้าน เพื่อแลกกับการที่เธอจะลบล้างพลังนี้ และทำให้เขาไม่ต้องทนเห็นสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติเหล่านี้อีกต่อไป และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วาตานุกิได้พบกับเรื่องราวอันแสนลี้ลับอีกมากมาย เรื่องที่แปด Corpse Party หรือในชื่อไทยอย่างปาร์ตี้สยองต้องสาป อนิเมะที่ถูกผลิตโดย Athlete ที่ทำต่อจากเกมในชื่อเดียวกันอีกทีนึง โดยตัวอนิเมะจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ตอน ตอนละประมาณ สามสิบ นาที ออกฉายไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบห้า ตัวเนื้อเรื่องจะพูดถึงกลุ่มนักเรียนรวมครูทั้งสิ้น เก้า คน ที่ต่างคนต่างมีความเชื่อในสิ่งลี้ลับ ทำให้พวกเขาได้มารวมตัวกันเพื่อทำพิธีกรรมบางอย่างที่เรียกว่าคุนซาจิโกะ ที่จะเป็นตุ๊กตากระดาษที่เมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้ว ให้ทุกคนฉีกมันออกพร้อมๆกัน และเก็บชิ้นส่วนแต่ละชิ้นไว้ จะทำให้ทุกคนกลายเป็นเพื่อนกันตลอดไป แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเข้าเมื่อทุกคนต่างหลุดเข้าไปในห้วงมิติสยอง ที่มีวิญญาณอาฆาตสิงสู่อยู่ โดยตัวอนิเมะจะถูกนับว่าติดเรทในเรื่องความโหดสยดสยองเลือดสาดพอสมควร อาจจะไม่เหมาะสมกับคนจิตอ่อนหรือกำลังทานข้าวอยู่เป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องที่เก้า Dark Gathering หรือคู่หูต่างขั้วกับภารกิจกำจัดผี อนิเมะแนวสืบสวนลึกลับน้องใหม่ แต่งโดยอาจารย์เคนอิจิคอนโด และผลิตโดยสตูดิโอ โอ แอล เอ็ม ที่เพิ่งออกฉายไปเมื่อกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เรื่องราวจะพูดถึงเคทาโร่ เด็กหนุ่มผู้มีพลังพิเศษที่สามารถสัมผัสวิญญาณและผีได้ ทำให้เขาต้องกลายเป็นเด็กเก็บตัวตั้งแต่ยังเด็ก แต่เมื่อเคทาโร่ได้เข้ามหาวิทยาลัย ทำให้เขาได้พบกับยาโยอิ หนูน้อยเด็กประถมผู้มีจิตสัมผัสเหมือนกัน ทำให้ทั้งคู่จับคู่กัน เพื่อออกตามหาสถานที่ต่างๆที่มีผีสิงและปราบวิญญาณอาถรรพ์ เนื้อเรื่องแม้จะไม่ได้มีความหลอนสั่นประสาทเหมือนกับเรื่องอื่นๆ อาจเพราะว่าโทนเรื่องนั้นจะเป็นการจับคู่ปราบผีและจัดการวิญญาณอาถรรพ์ แต่เนื้อเรื่องก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ซึ่งจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างความน่ากลัวของวิญญาณร้าย และเรื่องราวความสนุกกวนๆจากนิสัยของคู่หูทั้งคู่ เรื่องที่สิบ ฮิกุราชิ When They Cry หรือในชื่อไทยอย่างแว่วเสียงเรไร แรกเริ่มนั้นจะเป็นเกมที่สร้างโดย Seventh Expansion และได้ถูกนำมาดัดแปลงเป็นอนิเมะซีรีส์เมื่อปี สองพันหก โดย Studio Deen ซึ่งปัจจุบันจะมีทั้งหมด สี่ ภาค โดยภาคล่าสุดเพิ่งจะออนแอร์ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เนื้อเรื่องจะพูดถึงหมู่บ้านในชนบทที่ห่างไกลแห่งหนึ่ง ฮินามิซาวะ ที่แห่งนี้จะมีเทศกาลที่เรียกกันว่าลอยฝ้าย ที่จะให้ผู้คนในหมู่บ้านเอาฝ้ายออกมาลอยตามแม่น้ำเพื่อรำลึกต่อโอยาชิโร่เทพหนึ่งเดียวของหมู่บ้าน แต่สิ่งที่น่าแปลกประหลาดก็คือ ภายหลังจากจบเทศกาลนี้แล้ว จะมีคนตายและหายตัวไปอย่างปริศนาตลอด เรียกได้ว่าเป็นคำสาปของโอยาชิโร่ก็ว่าได้ อนิเมะแว่วเสียงเลไลนั้นจะมีภาพและตัวละครอยู่ในโทนสดใสให้อารมณ์เหมือนกำลังดูอนิเมะชีวิตวัยรุ่นมัธยม แต่มันก็หลอกเราได้ไม่นานหรอกนะครับ เพราะภายในเรื่องจะเต็มไปด้วยเลือด เหตุการณ์ฆาตกรรมปริศนาต่างๆ ความเชื่อเก่าแก่กับเรื่องเหนือธรรมชาติต่างๆ อาจจะต้องเตือนสักหน่อยว่าภายในเรื่องจะมีทั้งความรุนแรงและการฆ่ากันแทบจะตลอดทั้งเรื่องเลยทีเดียว และนี่ก็คืออนิเมะสยองขวัญทั้ง สิบ เรื่องที่พวกเราทีมงานแท็กได้ทำการคัดสรรมาให้เพื่อนๆได้ลองไปดูกันนะครับ ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งจากอีกหลายเรื่องที่พวกเราได้เลือกกันมา ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องอื่นที่อยากแนะนำก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ก่อนจะจากกันไปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ